สวัสดีครับ ผมมโนกนขกครับวันนี้มาเจอ พี่ชายครับพี่จ่าตีครับก็เลยอยากคุยเรื่องการบ้านการเมืองนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้คุยกับหลายฝ่ายมานานแล้วนะฮะก็สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่พอดีวันนี้มีม็อบทั่วเมืองเลย
ครับผม
ที่เขาไป รับสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์นะ
ครับ
คราวนี้ก็มีฝ่ายคัดค้านทางกำนันเทือกนี้เขาไปปิดหมดเลย พี่มีความเห็นไงพี่เรื่องนี้
อ๋อ เรื่องนี้ครับคือตอนนี้เขาจะเป็นเจ้าพ่อแล้วทำอะไรก็ไม่ผิด
ครับ
ทำอะไรก็เป็นถูกหมดตอนนี้เขาคิดว่าเขาตัวเองเป็นใหญ่
ครับทำตัวเหนือกฎหมายพี่
ทำตัวเหนือกฎหมายครับเขาอยู่เหนือกฎหมายมาตลอดตั้งแต่ต้น
ครับ ในฐานะประชาชนพี่มีความรู้สึกไง
ตอนนี้ อึดอัดครับ อึดอัดมากเขา ปิดทุกอย่างเลยเนี่ยเราก็ทำมาหากินทำอะไรก็ไม่สะดวก จะไปสถานที่ราชการจะไปเที่ยวจะไปพักผ่อนอะไร ก็ลำบากเพราะก็พวกเขาคืออันธพาลนักเลงถ้าเรา ไปที่ซัวถ้าเขาไม่ถูกชะตาเขาก็
กระทืบ
กระทืบเอาได้ครับ
แล้วนี่ผมยึดธงชาติมาคืนครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าปกติธงชาติเป็นของคนไทยทุกคนนะพี่นะ
ครับ
เขาเอาไปเมื่อวานผมเห็นครับ ท่านผู้ชมผมเห็นที่สีลมเมื่อวานผมเรียกสีลมแล้วก็ศาลาแดงฮะ ผูกหัวผูกหางธงชาติแบบหัวจดเท้าครับเหมือนสมชายเข็มกัดนะ ผมก็เลยคิด อยากจะพูดนะเฮ้ยเอาธงชาติกูคืนมา <laughs> ก็พี่มีความคิดยังไงจะเอาธงชาติมาเล่นพี่
คือมันเป็นของสูงนะครับของธงชาติเนี่ยทำให้ทหารนะครับมีความฮึกเหิมในการสู้รบกับข้าศึกนะครับ
ครับ
นี่เขาเอามาทำอย่างนี้แล้วก็ทหารนะครับโลกของชาติเนี่ยเขาจะคิดยังไง เอามาละเลงเหมือนแบบไร้ค่า
เป็นเครื่องประดับประดาสนุกสนานพี่
นะครับใช่ครับของศาสนา
เหมือน
เป็นของที่ไม่มีค่าเลย
จริงๆเป็นของสูงธงไตรรงค์พี่
ของสูงครับที่เรา
ก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไหมฮะ
ใกล้เราชักธงนะครับชักธงขึ้นสูงครับ
ครับผม ครับ
มันมีความหมายเยอะหมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ ครับผม
อันนี้เขาเอามาทำ ตามเรี่ยราดทีมากองกับพื้นเมื่ออะไร
ครับ
เขาไร้สาระ
ก็วันนั้นผมเห็นเอาธงชาติครับ ยาวที่สุดในโลกครับไปล้อมทำเนียบรัฐบาลจนท่านผบ.สูงสุดออกมาขอร้องฮะบอกว่า อย่าทำเลยฮะมันไม่เหมาะสมฮะธงชาติไทยนะฮะเอามาเล่นผมก็ อยากบอกด้วยความเศร้าใจครับคุณทำอะไรคุณก็ เห็นแก่ประชาชนตาดำๆ68 ล้านคนครับเพราะว่า ไม่ใช่คนกลุ่มเดียวคือพวกคุณนะมันเล่นได้นะผมก็ขอประณามครับแล้วก็พี่มีอะไรจะพูดกับ ม็อบผู้ดีพี่ได้ข่าวว่าผู้ดีมากพี่
ผู้ดีครับ
ครับ
ผู้ดีมาหมดเลยครับทั้งดาราทั้งไอ้ พวกไฮโซไฮซอมากันทั้งนั้นเลยแต่ เขาไม่รู้ความหมายหรอก ที่เขาออกมาเนี่ยเขาออกมาเพื่ออะไร
ครับ
ความหมายจริงๆของไอ้ รัฐธรรมนูญเนี่ยประชาธิปไตยความหมายจริงๆเขารู้ไหมเขาคงไม่รู้ถ้าเขารู้คงไม่ออกมา
ก็เห็นไล่ทักษิณพี่ระบบทักษิณมันไม่ดีอ่ะมันเหี้ยพี่ต้องไล่ออกนอกประเทศ
นี่
ครับ
เขาก็ออกไปแล้ว
อ้าว
แล้วความเจริญเนี่ย
ครับ
ความเจริญทักษิณเนี่ย ทำอะไรไว้มั่งเขาทำความเจริญไว้เยอะแยะ สนามบินหนองงูเห่าเนี่ยถ้าไม่ได้ทักษิณก็ไม่เสร็จ ของทุกอย่าง เขาพัฒนา มาตลอดแล้ว
เอาพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ว่าพี่เป็นขี้ข้าทักษิณอีกอะใช่ไหมเพราะเอาง่ายว่าเขาอ้างว่าระบบทักษิณเนี่ยเป็นระบบที่ชั่วช้าสามัญผมในฐานะประชาชนพี่ประชาชนคนหนึ่งเนี่ยอยากให้พี่เล่าความรู้สึกว่าระบบทักษิณเป็นไงผมไม่เข้าใจ
ผมก็ไม่เข้าใจนะระบบทักษิณน่ะแต่ทักษิณอยู่เนี่ยมีแต่เจริญ
ครับ ครับ
ถ้าพวกคุณอยู่เนี่ยมีแต่ล่มจม
ครับ
แล้วคุณคิดว่าตอนนี้คุณทำความล่มจม หรือ ทำความเจริญ
ให้ประเทศชาติ
ครับผม
แล้วกำนันเทียบเป็นไงพี่ความรู้สึกพี่คนดีไหม
คนนี้บริสุทธิ์นะครับ
ครับบริสุทธิ์ผุดผ่อง
แย่งเมียเพื่อนได้นี่ก็ จบแล้วครับ
ก็ได้ข่าวมาอย่างนั้นนะพี่นะ
ครับผม
ก็ฝากสั้นๆกับม็อบผู้ดีพี่ฝากหน่อยครับ
คุณเอาสุเทพมาเป็น
ผู้นำ
ผู้นำเนี่ย ระวังคุณจะไม่มีที่อยู่ครับ พวกคุณนะ
มันอย่างนี้ครับท่านผู้ชมคือข้อหากบฏครับ ชัดเจนเพราะว่าศาลประทับรับฟ้องแล้วก็คนที่ออกมาเนี่ยที่ไปเยี่ยวๆเนี่ยก็เป็นผู้สมคบร่วมคิดกับกบฏครับในกฎหมายมีครับในรัฐธรรมนูญก็คือผิดกฎหมายครับแล้วก็ออกมาที่หน้าทำเนียบออกมาที่เขามีภาพถ่ายเนี่ยผิดหมดนะครับอย่าหาว่าผิดครับ แล้วก็ อย่าคิดว่า คุณเป็นกลุ่มเดียวที่ว่าครองประเทศนี้เพราะว่าประชาชนที่อยู่ฝ่ายกลางแล้วก็ ฝ่ายที่ว่าเขาไม่เห็นด้วยก็มีเยอะฮะอย่างเมื่อวานพี่นักวิชาการมาพูดเรื่อง อะไรปกป้องประชาธิปไตยพี่เมื่อวานพี่
ใช่ครับสปปเนี่ย
ครับ
เขา คือนักศึกษาตอนนี้ตาสว่างแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่สว่างตอนหลังเนี่ยสว่างแล้วครับเพราะว่า เขาได้อาจารย์ ครอบงำตอนหลังนี่เขาก็เชิญคนที่มีความรู้กว่าอาจารย์ที่สอนแล้วก็มา เสวนากันแล้วก็ได้รับความรู้ไป
ว่า
ว่า
รัฐธรรมนูญไทยเป็นยังไงนะฮะ
ครับครับผม
แล้วก็ประชาธิปไตยเป็นยังไงนะฮะ
ครับ
ครับก็ ขอบคุณมากครับไม่อยากบ่นมากเดี๋ยวแก่แล้วครับก็อยากฝากประชาชนทุกคนครับดูข่าวเสพข่าวใช้สติครับอย่าใช้อารมณ์เพราะว่าผมดูแล้วเขาพยายามปลุกปั่นให้คนไทยทะเลาะกันฆ่ากันครับเพราะว่าเหมือนสมัยโมเดลเดิมๆครับ16 14 ตุลาครับฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปครับฆ่ามันเลยสมัยผมเป็นเด็กนะฮะ ผมเนี่ยอยากเป็นทหารมากอยากเป็นทหารคือผมหนึ่งชีวิตเนี่ยผมสามารถฆ่าคอมมิวนิสต์ได้5คนผมก็ ภูมิใจมากคือเขาปลูกฝังให้ผมเกลียดครับแล้วสมัยนี้เขาปลูกฝังไม่ให้เกลียดคนเนี่ย
ใช่ครับ
ปลูกฝังว่า อย่างคนเสื้อแดงเป็นก่อการร้ายต้องฆ่ามันใช่ไหมอย่างที่ตายเยอะๆมาเนี่ยจับมือหมาไหนดมไม่ได้ครับก็ไม่อยากบ่นมากครับขอบคุณครับมโนกนกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ